สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องดาราหมอลำนะคะ คลิปนี้นะคะแอดจะพาทุกท่านนะคะ ไปกินก๋วยเตี๋ยวกับน้องเพลงนะคะ เป็นตาแซบขนาดเลยนะคะก๋วยเตี๋ยวน้องเพลงนะคะ เส้นบะหมี่เหลืองนะคะ น่ากินมากๆเลยนะคะ แล้วก็น้องเพลงพูดถึงมาลัยฮักนะคะที่แฟนคลับมอบให้น้องเพลงนะคะ ว่าน้องเพลงเอาไปใช้จ่ายอะไรมั่งนะคะ เราไปรับชมคลิปพร้อมๆกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะเพจนู้นนะส่งดาวได้เลยนะคะ ถ้าว่ารู้ว่าส่งดาวแล้วมันจะได้แบบไหนนะ สวัสดีค่ะ <laughs> วันนี้มากินก๋วยเตี๋ยวกับพี่อะไรคะ
พี่ครีมค่ะ
พี่คิม
สวัสดีค่ะน้องเพลงมาซา สวัสดี
พี่คิมนะคะ พี่คิมเป็นแดนใหม่นะคะ ซึ่งทุกคนอาจจะว่าคุณเคยปันใด น่ารักขอบคุณนะคะ ได้นอนมาแล้วกี่ชั่วโมงคือยังมือนี่ค่ะ วันนี้ งานเลิกตี 1ตรงมาค่ะกลับมาถึงบ้านก็ประมาณตี 3:30 ตี 4ค่ะไปนอนตี 4ตี 5 6 7 8 9 โมง 10 โมง 11 12วันนี้นอน7 ชั่วโมง8 ชั่วโมงก็ถือว่าหลายค่ะปกตินอน4 ชั่วโมง5 ชั่วโมง ปกติคนนะนอน8 ชั่วโมงเต็มอิ่ม สวัสดีค่ะน้องเพลง เมื่อคืนนอนอยู่บ้านนักร้องค่ะ ปกติก็ไปนอนบ้านฟ้าอยู่แต่ว่ามันมีช่วงเวลาไปนอนคุณหรอก็นอนนี้นะเวลามีงานจะไปนอนกับบ้านกับแม่แพรวนะคะ วันไหนช่วงไม่มีงานก็นอนกับนักร้องปกติค่ะ บ่เอิญเยอะเบาเด้อไอ้นี่ตันอาหารนั่งคัดอาบน้ำอยู่ หนูกินอะไรก๋วยเตี๋ยวค่ะ วันที่ 10แสดงอยู่ที่อุดรค่ะอุดรจ้า มาแล้วน่ากินมากดู
วันที่ 10ไปอุดร
วันที่ 10 ร้องเพลงไปงานเดี่ยวนะคะไม่ได้ไปกับวงนะคะวันนั้นน่ะ สวัสดีค่ะพี่สี คืนนี้เล่นอยู่ที่แจ้งวัฒนาค่ะตลาดนิกแน็ก ตลาดนี้ขอบคุณค่ะ มากินกับพี่คิมค่ะพี่คิม เพราะว่าพี่นิวตันไม่ตื่นหนูก็เลยมากับพี่คิมจบไหม เอิญกับพ่อมาไอ้นิวตันเขียดล่ะ บอยังไม่เขียดหนูเขียดไอ้ก่อน เพราะว่าไอ้บ่มาไง ภาษาหนูอะไรกับพ่อว่า วันนี้เจอกันอยู่ที่แจ้งวัฒนะนะคะ ผู้ใดอยู่ไกลฟ้ามาแล้วจ้า
ก่อน3 ทุ่มบัตร150
ก่อน3 ทุ่มบัตร150 บาทนะคะก่อน3 ทุ่มนะจ้า น้ำตาลเลย
ขอเข้ามาเด้อ
ร้านนั่นหนานยังมาบันร้านโฟบาร์ ร้านโฟบาร์นะคะวันที่10น้องเพลงอยู่ร้านโฟบาร์ วันที่16อยู่ที่ วันที่16น้องเพลงอยู่จังหวัดนครราชสีมานะคะงานเดี่ยว แล้วก็ วันที่19อยู่ร้าน แอลกอฮอล์นะคะอยู่ที่อุดร
อ้าวมีตลาดนั้นดังเลย ผู้บ่าวก็เลิศอยู่คนเยอะอยู่
ที่เราจะไปวันที่ เลิศ เบื้องไหนแบบตาเสียค่ะนุจะให้ดูนะคะ ร้านโฟบาร์นะคะอยู่ที่อุดรวันที่10ร้านโฟบาร์ หรือว่าเดี๋ยวถ้าคันแจ้งผิดก็ขออภัยนะคะเพราะว่า จำไม่ได้ วันที่15เจอกันภรรยาน้องเพลงเจอกันค่ะ อยากจับมือน้องเพลงจังเลยแจ้งวัฒนะเจอกันค่ะเย็นนี้ก่อนเข้างาน3 ทุ่มบัตร150 บาทนะคะ เดี๋ยววันที่14ไปหาขอบคุณค่ะ กระแสบะค่ะก๋วยเตี๋ยวหนู บะหมี่เลี้ยงบะหมี่เลี้ยง ก็แล้วกันค่ะ ชิงหาคู่เตอร์ค่ะคู่เตอร์นะคู่เตอร์บริมานำคู่เตอร์พัก คู่เตอร์หยุด คู่เตอร์ลานะคะ ลาพักผ่อน คนประทายคิดถึงให้ลูกเจอกันค่ะแม่ หรือถ้าใครก็เจอกันนะคะถ้าอยู่ไกลค่ะถ้าอยู่ใกล้ก็เจอกันได้นะคะแม่ซีทุกคน พี่ภาษาบอก น่ากินมากมีแต่ตะแสบค่ะรู้สึกกินโซ่ได้ป่ะนี่ ร้านโฟบาร์น้องคายเอ้า น้องคายไม่แม่นน้องคายเลยค่ะไปอุดรนะคะไม่ได้ไปหนองคายนะ เอ้า
บ้านหนองคายบ่ เพราะว่าอุดรก็มี
โฟบาร์อุดรค่ะไม่ใช่โฟบาร์หนองคาย ขออนุญาตคุณนะคะ หัดผมก่อนค่ะหวย วันนี้แสดงที่ไหนแสดงที่ตลาดนิกแนกค่ะตลาดนิกแนกแล้วก็ แจ้งวัฒนะค่ะ
เอ้ยอย่างอยู่
แซ่บบอก อร่อยมากจ้า วันที่10มีใครไปไหมน้องเบนน่าจะหนูกับพี่แท็กค่ะเพราะว่าเมื่อนั้นไม่มีงานวงอยู่
เหมือนฉันจะเหมือนกันมะนาว
เพราะพี่น่าจะไม่ได้ไปด้วยอย่างเช่นพี่เอ็ม พี่ฮอตตั้งเสร็จไหมคะพี่ฮอตก็ไม่ได้ไปด้วยเพราะว่ามันเป็นงานวง คือพิธีกรเนี่ยสำคัญ อร่อยมากตอนเย็นก็จะไปกินหมูกระทะ เสร็จงานแล้วก็จะไปกินหมูกระทะ วันนี้เย่ อร่อยมาก ร้านนี้นะอร่อยมากผมชอบมาก สวัสดีค่ะ ครับ อืม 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 ร้านโฟบามีทั้งอุดรและหนองคายนะคะ พี่แมนก็มาค่ะเห็นไหม
สวัสดีค่ะ
มากับพี่ตานะคะ
จะนั่ง แกสั่งค่ะ
กำลังสร้างจ้ะ ตามเลยอุ้ยแบบแสบค่ะว่า พี่เจ้าเข้ามาสิคะวันนี้น่ะ พี่แมนก็ไม่ได้ไปกินหมูกระทะนะให้มา เชื่ออันนี้แต่ สิ อร่อย
อืมเจ๊
ไม่ต้องไปห่วงการให้มาอะไรนักดนตรีค่ะ หาอยู่แล้วค่ะเพราะนั้นก็ให้ ให้บ้างไม่ให้บ้างค่ะ เพราะว่าหนูก็มีภาระหลายคือกันค่ะ ทั้งจ่ายหนี้ให้พ่อให้แม่แล้วก็ทั้งเฮ็ดเฮียนตอนนี้นำค่ะ มันหลายอย่างมากสำหรับเด็กน้อย17 ปี แล้วก็ซึ่งพ่อแม่ บ่ได้เฮ็ดงานปานใดแม่บ่ได้เฮ็ดงานเป็นกะละแม่ค่ะ แล้วมีแค่หนูที่หาเงินให้ครอบครัวตอนนี้ ก็ยังแม่ก็เฮ็ดอยู่ค่ะแม่ขายกระเป๋าพ่อก็ไปหน้าจังซี่แม่ค่ะก็มีแต่หนูนี่ค่ะที่แบบว่าหาเงิน ซื้อน้ำให้หน่อย2 ขวด ให้บอกบ่มาซื้อให้บ่เนาะ ไม่ซื้อให้ค่ะเพราะว่างอนอยู่ ไม่ซื้อให้ค่ะเพราะว่างอนอยู่ อร่อยมาก
ไอ้สร้างว่าบ่เนี่ย ก๋วยเตี๋ยวไก่ เอาก๋วยเตี๋ยวหมู
อร่อยจัง เพราะว่ามาไหนหนูสวยมาแล้วเอ๊ะตันบ้านอาบน้ำอยู่ เห็นโทรศัพท์อยู่ค่ะว่าอาบน้ำ ขอบคุณค่ะ ตอนนี้เฮียนกับกำลังปูกระเบื้องจ้ะ ปูกระเบื้องแล้วก็สิพิษฟ้า พิษฟ้าแล้วมันก็สิทาสี แซ่บแห้ง เป็นยังนุกไปก็บอกอย่างนี้เพราะว่าบางทีนุกก็มีงาน แล้วก็มีถ่ายรีวิวมีถ่ายงานมีถ่ายวิดีโอมีถ่ายคลิปทุกอย่างมีถ่าย MV มีอัดเพลง ก็จะไม่ค่อยได้ไปด้วยค่ะ มันจะไปกับพวกเขาบีกันแค่ พวกคุตเตอร์พี่เออะไรอย่างเงี้ย เวลามีงาน นอกเข้ามา มากินกับพวกพี่ๆนี่แหละค่ะ หอนหอนนอกค่ะยุ่งเทมไหม หอนกับพาหนูขอเหลือกหนาว หนังก็ว่าเดี๋ยวปุ๊บ ทีนี้เล่นที่แจ้งวัฒนาค่ะตลาดนิกแนก เพลงใหม่หนู ใช้ MV เร็วๆนี้ค่ะ ว้ายหอน อืมปวดหัว ขอบคุณค่ะ พิมพ์ดาบอลแฟนเราฟังอยู่ไทยเอ็มบีเร็วๆนี้จ้ะพี่แต้ว ไม่มีเวลาทานไหมคะ ขอบคุณดาว200ดวงด้วยนะคะ รีวิวซีแกมซีแกมเป็นเด็กน่ารักค่ะ ถ้าดื้อกับสิด้าหน่อย ถ้าดื้อกับสิตีดัก เป็นน้องน่ารักค่ะ ขอบคุณดาว200ดวงนะคะ จากพี่ จับจ้า อร่อยมาก ขอบคุณ26ล้านวิวนะคะพอใจมาค่อยแสน26ล้านวิวจ้า ขอบคุณนะคะ ครับ